สวัสดีครับผมอำพลออนทัวร์ครับวันนี้วันที่ 8 กันยายน 2565 ครับ วันนี้ผมจะออกไป เยี่ยมเยียน กำลังพลครับที่อยู่ตาม ฐานปฏิบัติการต่างๆนะครับ ก็พอดีผมรับผิดชอบ อยู่จำนวน3ฐานปฏิบัติการนะ เป็นกำลังพลของนปภ.นะครับ ก็ วันนี้ก็จะออกไปเยี่ยม เยียน ผู้ใต้บังคับบัญชาครับ ก็ เดือนหนึ่งก็จะออกประมาณครั้งสองครั้งนะครับไปเยี่ยมเยียนให้กำลังใจ ในฐานะที่ เป็นคน รับผิดชอบดูแลครับ วันนี้จะ พาเดินทาง ไปบนถนนเส้นนี้ ชาวบ้านไม่ค่อย ใช้กันเท่าไหร่ครับเพราะมันเป็นถนนสายรองครับ แล้วก็ ถนนสายนี้เคยถูก เหตุระเบิด อยู่ใต้ถนนมาเนี่ยอยู่บนถนนนะครับรถเคยโดนระเบิดครั้งหนึ่งครับ ถนนเส้นนี้ คนก็ไม่ค่อยใช้กันนะ แล้วก็ทางก็แคบครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ ปกติผมก็ไม่ได้ใช้ถนนเส้นนี้ครับ นานๆครับก็ผมก็จะซิกแซกมาใช้ถนนเส้นนี้ไป วันนี้ลองไป ถนนเส้นนี้ดูครับเสี่ยงดูครับ ก็ นานๆครั้งก็ใช้ครับ แล้วก็มีรถชาวบ้านมาวิ่งประปราย แต่ปกติเขาจะไม่ค่อยได้ใช้ วิ่งกันเท่าไหร่ครับ โอเคครับก็จะผ่าน ฐานปฏิบัติการของ จุดของตำบลครับจกตอยู่ รับชมบรรยากาศด้วยกันครับอยู่ นี่ครับถนนไม่ดีครับถนน ขรุขระมาก อยู่ข้างก็เป็นคลอง เอาดับซะแล้ว นี่ครับ <laughs> เดี๋ยวกำลังพลยิงเอาซะแล้ว <laughs> ดับอยู่หน้าฐานเขาซะด้วยนะ โอ้รถเก่า รถเก่ามากครับรถ ผมใช้รถเกาะ เก่ามากรุ่นเก่ามาก ขับมาดีก็ดับเองอะ ถ้ามากลางคืนเนี่ยโดน ตรวจสอบแน่ในกลางวันนะ นั้นมาดับอยู่หน้าฐานเขาแล้ว โอเคครับ นี่ครับก็ ถนนก็จะผ่านพวกป่าสวนชาวบ้านนะ ข้างๆก็เป็นคลองอะ ขี้วัวเต็มเลยครับ ถนน ช่วงนี้หน้าฝนนะ ครับก็จะมีน้ำเต็มคลองข้างทางเลย ถนนก็แย่มากเลย นี่ครับ ก็เคยโดนระเบิดมาหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ก็ เสี่ยงมา ไม่เป็นไรครับถ้าดวงไม่ ถึงคาดก็ไม่เป็นไรนะ เก็บน้ำลงครับ น้ำลงเยอะเลยนี่รอยมันเป็นขึ้นประมาณ1 เมตรนะนี่มันลงน้ำ ฝนตกมาก็ท่วม ขึ้นมานะ แต่ทีนี้ไม่ท่วมครับเพราะว่านี่ครับมี มันไหลตามคลองตรงนี้ครับลงทะเล ก็รัฐบาลก็ขุดคลอง ขนาดใหญ่เลย นี่ก็มีรถ บรรทุกกันเนี่ย พวกนี้ก็จะเป็นพวกบรรทุก ส่วนมากก็เป็นรถบรรทุกดินนะครับ บรรทุกดินนะครับรถบรรทุกดิน เข้าในบ้านเนี่ยก็ ชาวบ้านเขา ก็เดือดร้อนนะเขา รถบรรทุกก็เลยมาใช้ถนนเส้นสายรองตัวนี้ ไม่จะดับอีกนะเว้ย บรรยากาศ ข้างเส้นทางที่ผมไปแล้ว โอ้โหตัวนี้ ปุ๊บ ไม่เป็นไรครับนานๆมาครั้งหนึ่งครับคงไม่เป็นไรนะ แต่ถ้ามีเหตุการณ์กันก็ถือว่าซวยกันแล้วกัน <laughs> ประมาณนี้ครับ ลงมาทำงานแล้วก็แบบนี้นะครับ ไม่ต้องกังวลอะไรมากนะทำหน้าที่ไป ให้ดีที่สุด ก็โอเคแล้ว สวนป่ามา ยังมีรถชาวบ้านมาปราปรายอยู่ไม่เป็นไร มีวิ่งมาปะปลายอยู่ครับรถ แต่ก็นานๆนะมีรถสวนมา โอ้ เข้าสวน กำลังปลูกปาล์ม โอ้ถนนย่ำแย่ สวนปาล์มสวยครับมันก็มีน้ำตลอดอ่ะ สามจังหวัดฝนชุก ปลูกปาล์มไม่ได้เรื่องเลยได้ผลเลย เลี้ยงวัวครับปล่อยชาวบ้านก็เลี้ยงวัว มีน้ำเยอะเลย เรื่องน้ำไม่ต้องพูดถึงนะครับตลอดปี ถ้าไม่ขุดคลองอย่างนี้นะท่วมนะครับ ตรงนี้ก็ท่วมเลย แถวนี้ท่วมหมด ครับ ถ้าน้ำมาก็จะ ระบายลงนี่ ก็มีชาวบ้าน สัญจรไปมาอยู่ตอนนี้แต่ก็ไม่มากอะ หลุมบ่อเต็มเลย เนี่ยฝูงแพะ ฝูงวัวนะ น่าจะเป็นฝูงนี้ที่ ชอบไป มันจะเดินไปครับไปถึงฐานผมนั่นนะ ตรงนี้ นี่ครับปล่อยตามนี้ไปเรื่อยๆนะ นี่ครับ ทั้งแพะทั้งวัว ทั้งแพะทั้งวัวนะครับ มันก็จะ กินหญ้าไปตามข้างทาง โอ้พังหมดแล้วเนี่ย โอ้ ครับจับมือเดียวครับช่วงนี้ก็ลำบากหน่อย โอเคครับก็ไปดูก็จะไปจนถึง ฐานผู้ใต้บัญชา ก็จะมอบ ซื้อขนมปังไปเป็นกำลังใจให้นิดหน่อยครับ ถึงจะลำบากแค่ไหนก็ต้องไปนะครับว่าไปพบ ผู้บังคับบัญชาให้กำลังใจนะครับ ในการทำงานต่อไปครับ ก็ซื้อขนมปังปี๊บครับ ไปให้ ฐานละ1ปี๊บนะครับ ก็เล็กๆน้อยๆเป็นขวัญและกำลังใจให้ ผู้บัญชาในการทำงานครับ ก็ไปถึงเรียบร้อยครับจำนวน3ฐานปฏิบัติการครับ ครับหลังจากที่ไปตรวจเยี่ยมตามฐานต่างๆ ให้กำลังใจ ผู้ใต้บัญชาแล้ว ครับมันก็กลับมา บ่ายโมงพอดีครับ ก็จะแวะทานข้าวที่ร้านนี้เคยทานประจำครับ เสร็จแล้วก็จะกลับ ที่ตั้ง ฐานอีกฐานหนึ่งถ้าเป็นฐานปฏิบัติการที่ผมอยู่ครับ ก็จบคลิปเล็กน้อยเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ